สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม สักเท่าไหร่ วันนี้ไม่ได้มาอัดลงโซเชียลนะวันนี้มาอัดลง YouTube นะคะ ก็มาทำอะไร ไม่ได้อัพมาหลายวันนะ ก็มีอัพเมื่อวานตอนไปกินก๋วยเตี๋ยวแค่นี้ใช่ไหม วันนี้จะมาแนะนำตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลย เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นตัวเซรั่มบำรุงขอบตา แน่ๆเมื่อก่อนตาไอ้ขอบตาค้ำมากเห็นปะเพื่อนยังเห็นอยู่ใช่ไหมเนี่ยยังค้ำอยู่นะคะ เนี่ยขอบตาก็ยังค้ำอยู่ แต่อันนี้คือดีขึ้นมาเยอะมากๆแล้วนะคะ ก็ได้ตัวนี้ค่ะมาช่วยนะคะ เป็น <coughs> ตัวเซรั่มบำรุงขอบตาตัวนี้นะคะ เนื้อเจลจะเป็นสีขาว นะคะ สีขาวแบบนี้ ควักเดี๋ยวเราจะควักมาให้ดู ต้องใช้คำว่าควักออกมาให้ดูนะ หาเอ้ยนี่ ค่ะ แต่ตอนใช้มันไม่ได้ใช้เยอะอย่างนี้นะ ใช้แค่นิดเดียว นะจ๊ะ แล้ววิธีใช้เนี่ยก็ไม่ยากนะคะ ก็แค่ ทาทาทาเข้าไปตรงขอบตาเนี่ยขอบตาเนี่ยทาทาไปเลยเนี่ย จริงๆทาก่อนนอนนะ นี่คือมาทาให้ดูนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่ามันเย็น มันเย็นแล้วมันจะแสบตานะคะเพื่อนเพื่อนๆไม่รู้ว่าเย็นแบบไหนนะ นึกถึงยาสีฟันดาลี่อะนึกออกปะเวลาแปรงฟันแล้วไอ้ฟองมันจะอยู่ตรงเนี้ยใช่ปะมันก็จะเย็นแบบนั้นอะ แล้วก็หอมด้วย หอมมันเป็นกลิ่นมิ้นท์พวกเปปเปอร์มินต์อะไรพวกเนี้ย หอมมาก นะคะ แล้วที่เห็นผ้าเนี่ยไม่ต้องตกใจนะ ไม่ได้ไปศัลยกรรม ไม่ได้ไปฉีดคาง ไม่ได้ไปฉีดฟิลเลอร์ ไม่ได้แบบไปทำจมูกมาหรอกค่ะ ป่วยนะมันไม่หายเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้ตาแนะนำนะว่า เอาไปแช่ตู้เย็นก็ดีนะนึกออกปะเอาแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วก็ เวลาจะใช้อย่างเงี้ยก็บีบจากตู้เย็นนะเราจะให้ความรู้สึกเย็นนะแล้วมันจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันใช่อ่ะ นะแล้วก็ทำให้ตาเราสดชื่นมากๆด้วยนะคะ ทาลงไปเลย นี่นะคะ ทาลงไปแล้วก็นอน เสร็จแล้ว นะแค่นี้เองเห็นไหมไม่ยาก ตาพิสดารนะชอบทาข้างบนด้วย เพราะว่าขอบตาค้ำมากข้างบน ทั้งบนนะข้างล่างทั้งเปลือกตาทั้งแบบว่าไอเนี้ย <coughs> อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัว Shooting Eye Gel ตัวนี้ก็มีอย.แล้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้อย.ด้วยนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์บายน้องนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ อยากจะให้แบบว่าเพื่อนๆนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกวันก่อนนอนนะคะ รับรองนะคะ ทุกคนนะคะ จะมีดวงตาที่แบบว่า สว่างกระจ่างใสด้วยนะคะ แล้วก็ บอกลาหมีแพนด้าไปได้เลย ค่ะ วันนี้ก็ ต้องขอตัวเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยว คราวหน้านะคะ จะมา เขาเรียกว่าอะไรนะ จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนให้ดูนะคะ หรือว่าจะมารีวิวตัวไหนให้ดูนะคะ ก็ รอติดตามนะคะ แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่แบบว่าช่วงนี้นะคะ ไม่สบายก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ตอนเช้าร้อนกลางวันเย็นกลางคืนฝนตกเงี้ย ใครที่เป็นภูมิแพ้เหมือนตาก็ รักษาสุขภาพนิดนึงนะคะก็วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย